เป็นคำถาม มาจากกลุ่มสาระภาษาไทย โจทย์มีอยู่ว่าจงเติมสำนวนที่ถูกต้องนะคะ ลงในช่องว่างที่ว่างไว้นะคะ คุณทำอะไรไว้กับคนอื่น ระวังเหอะ ลูกหลานของคุณก็จะเจอสิ่งที่คุณทำกับคนอื่น สำนวนไทยเขาเรียกว่าอะไรคะ
สำนวนไทยสำหรับความหมายนี้เรียกว่าทีมสีเหลืองครับ เขียนว่า กรรมตามสนอง ทีมสีแดงครับ
กงกรรมกงเกวียนครับ
กงกรรมกงเกวียน
เฉลยนะคะ
ครับ
เขียนได้สองอันคือกฎแห่งกรรมเนี่ยเราเรียกว่ากงเกวียนกรรมเกวียน หรือไม่ก็วัวใครเข้าคอกคนนั้น ทีนี้อาจารย์ดามเรามาคุยกันก่อนเอาข้างหลังก่อนว่าวัวใครเข้าคอกคนนั้นแปลว่าอะไรก็วัวของใครก็ต้องเข้าคอกเขาทำอะไรก็ต้องได้แบบนั้น
ครับ
อ๋อเข้าใจ
อันนี้คืออันนี้จะเห็นว่านี่คือล้อเกวียน
อ๋อ
และอาจารย์ดามดูข้างนอกสุดเนี่ยมันเป็นกงหมายถึงวงล้อ
อ๋อ โอเค
อ๋อ
ถูกไหมฮะแล้วก็มันจะมีซี่อ่ะเห็นไหมตรงมันจะมีซี่ซี่เนี่ยเขาเรียกว่ากรรม
กง
ตรงนี้เหรอฮะซี่อย่างนี้นะ
ใช่เรียกว่ากรรมค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ฮะ
พี่แอดแล้วก็ส่วนไอ้ตรงข้างนอกเนี่ยเป็นวงคือเป็นกงเมื่อล้อเกวียนเนี่ยมันเคลื่อนไปข้างหน้าคือกงของเกวียนไปปุ๊บ พี่แอดลองบอกที่อะไรตามไป กรรมมันก็ต้องตามไปก็เลยเป็นกงเกวียนแล้วก็กรรมเกวียนพอกงเริ่มหมุนปุ๊บกรรมก็จะหมุนไป
กรรมก็ต้องตามไป
อ๋อ
มันก็ต้องเป็นกงเกวียนแล้วก็กรรมเกวียนค่ะลูก
กรรมเกวียน